สวัสดีค่ะพี่น้องสุขูสุกคนเมื่อนี้นะคะเพามีกลุมปีริเกตอยู่นี่แต่ว่าตอนแรกนี่ลุยก็ต้องยูแล้วก็มีละครเพลงโน่นนี่นั่นแต่ว่าตอนเนี้พี่ลุยต้องเดินท่ากับนะคะก็คือจะให้ผู้จัดการนี่ลุยเป็นตัวแทนของทีมงานมอลลําแพพัฒเสร็มองควมทีมงานอ่าแล้วก็มีการบริจาค มีการเปิดรับบริจาคของดอมเอพีนะคะซึ่งแอดมินมันรับบริจาคซึ่งไม่เป็นบัญชีอของหนูเพราะฉะนั้นทุกคนไม่ต้องห่วงอาจจะมีดราม่าน่นนี่นั่นเข้าตั้งใจว่าเข้าเฮ็ดบุญก็คือเฮ็ดบุญล้วพี่น้องถ้าผูดด้ใดคิดบดีอาคาตีหรือว่ามิจิใจทีบดีก็คือแล้วแต่เขาปล่อยไปแต่วันนี้สิ่งที่เข้าตั้งใจแอดมินตั้งใจว่ายอดบ,บริจาคเนี้ต้องอ่าโอนไปมูลนิธิบุมบนันดาแต่เท่ากับที่ออนไปมูลนิธิบุมบันดาส่วนหนึ่งแล้วก็ ตอนนี้ก็คือต้องอย่างรวดเร็วเลยเพราะว่าข้าเหนียเป็นคนหลักไงเลี้ยวทีมเจ้าภาพทิมเกาแลวกะมูมูบกวข้าย <Man. S 2> ูซีสเรเกตอุวลสุรินบุรีรัมเนี่ยมูบัวข้าอยูฟังนันแล้วเขาส่งขามาส่วนตัวประมาณบางทั้งส่งรูปส่งคลิปมาคนเลี้ยง,งแบบเลี้ยงคิวรับอาหารรับน้ำนะตอนนี้มันไม่พอเลี้ยงคิวแล้วบางทีอ่ะ <Man. S 1> คือไปอยู่โรงเรียนบางทีไปอยู่วัดแล้วถามมาหน่วยงานขาบอลหน่วยงานก็เข้าช่วยเหลือแต่ว่ายังไม่เพียงพอยังไม่เพียงพอนะคะก็คือ ที่ขาดรายที่สุดก็คือน้ำดื่มน้ำเดือมอันดับแรกแล้วก็ขอเป็นขาสารอาหารแห้งเพื่อที่จะไปซอยบั่นก็เลยที่แรกก็ถาม่าถาเร่งด่วนก็คือเอาเงินบอเขาบอกว่าเจ้าหน้าที่อ่ะมันมีดูแลแต่ว่ามันไม่ได้เยอะก็คือที่อภิญโกคมากส่วนมากก็จะเป็นผู้ป่วยผู้เฒ่าเด็กหน่อยเจ้าหน้าที่ก็มาดูแลส่วนนี้เพื่อนก็เลยบอกว่าขอเป็นสิ่งของมาเลยไ้บออ่าบอขอเอาเป็นเงื่อนอยู่เพราถาเป็นเงื่อนมากกต้องยากคนไปสื่ออี ข่าวคเป็นซีนของมาเลยพวกปิยุทยได้อิหยาม่าเนี่ยก็คือมาลงงหายเล่ยสินะคะแต่ล่าสุดก็คือมีอ่ากลุ่มชาวบ้านที่เพนุษย์จ่ายกับก้ามข้าวนี่พนักไปซื้อของอยู่ร้านอ่าเป็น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 ร้านซื้อของข้าวสารอาหารแห้งแล้วนี่ลุยก็โอนบริจาคให้ทางร้านเลยสินะคะเพราะว่าพนกเบอรรับเป็นโอนโตแล้วพนักโอนจ่ายอยู่ร้านเลยสินะคะมีมูลนิธิของของกาฬสินธุ์ที่เพิ่นไปฮอดทีแล้วแต่ว่าก็คือไปเบิ่งแล้วผู้บาดเจ็บหลายอ่ากอดพวก อันนี้บ่อพ่ออุปกรณ์การแพทย์บ่พ่อเพื่อนก็เลยขอความมากอันนี้นี่ด้วยกันเลยเงเงินส่วนตัวจกไปก่อนพว่าเข้าบ่ได้ฮห้ว่ายอดบริจาคจะได้เท่าไหร่เฮาก็เลยจกจกคือคือทําบุญในในส่วนของเข้าไปเลยตอนนี้ยอดบริจาคนะคะก็จะประมาณตอนที่แพลวดูน่ะเกือบจะสี่0มืนแล้วตอนนี้น่าจะได้สี่ห้าหมืนแล้วนะคะแล้วก็เงินส่วนตัวของแพลวอีกก็จะรวมสมทบอีกของสั้นอีกก็จะรวมสมทบตัวของแพลวของสั้นแล้วก็เราจะมีกลุ่มปิดยี่สิบห ของเราแล้วก็จะแบ่งเงินกลุ่มปีส่วนนั้นไปช่วยด้วยนะคะใช่ใช่ขาก็ซีซือเบื้องต้นสิซื้อน้าเข้าวสารนะคกพวกอาหารแห่งนี้ละพี่น้องทีทีกินได้ง่ายๆเพื่อนว่าอ่าอันไปในพอซอยกันใดก็ซอยเล็กๆหน่อยๆตามกําลังข้าวนะพี่น้องตามกําลังข้าตตามกาลังแฟนคลับที่เพิ่นอยากรวมอยากซอยแต่บางคนก็คือขาเข้าใจอยู่ว่าข้ากับบรดมีกกาลังบางคนกับเบรดมีกําลังที่จะมาซับก็แค่ส่งกาลังใจให้กันกดไลค์กดแชร์ช่วยเหลือกันเล็กๆหน่อยๆก็ถือว่าเป็นกาลังใจแล้วพี่น้องเออ เพราะฉะนั้นกะตอนนี้เยวให้ที่ทกับกับกบองน,น,นะคะมีศูนย์อพยพก็คือพี่น้องเป็นห่วงวา่าถ้าจะไปเป็นผ้าราพนบอคือพี่น้องเข้าใจว่าศูนย์อพยพที่ติดต่อมาอย่างเช่นอบนุบลพ่นยูเดชอุดมเดชอุดมติดต่อมาสองทีนะคะถี่เป็นศูนย์อพยพก็คือมันนอกมองที่เกิดอุบัติเหตุมองที่เกิดสรงข้ามแล้วพี่น้องคือมันอพยพไม่ยู่ไก่แล้ว เพื่อนก็นเลยอยากให้เข้าเอาขนของเขาไปให้เลยจริงสินะคะเขา้าไปอันใดทีว่าไปใกล้พื้นที่อ,อันตรายเขาก็ไม่ใหันเขาพี่น้องพี่น้องมาตงเป็นห่วงะะด้วค่ะเจ้าหน้าที่พันธุ์กระชินีเขตห่วงหามวิลาว่าพื้นที่สีแดงคือบริเวเขาอยู่แล้วต่ว่าสิ่งที่เข้าไปนี่คือว่าเข้าไปซอยเหลือไปแห่งกาลั้งใจมีของเล็กน้อยหรือว่าผู้ใดมีข่าวสารอย่างเช่นว่าอุ้ยเมื่อนข่อยมีข่าวสามสอบสี่สอบอยากอ่ะที่ตอนนี้ลุยเลยเพราะว่านี้ลุยจะเมื่อมเมื่อมาแรแงห่อนเมื่อเสารแล้ว นิรุยก็จะเตรียมพร้อมคุลุเพราะว่าตอนนี้ก็มีปูบริจาคข้าสารมานน่แน่แล้วสาาสิบกว่าศอกค่ะกระทุ่มลวกเงินส่วนหนึ่งที่แพ้วซอยบริจาคสั้นบริจาคแล้วก็ทีมบ้านหักบริจาคมาตัวนี้ก็จะนิลุ้ยไปซื่อซื้อก็ะสื่อแพมเพิร์นภูเท่าเด็กน้อยนมพวกข้าสารอาหารแห้งหรือว่าอาหารที่มันเก็บในโดนๆปลากระป๋องอย่างเงี้ยสิประมาณน้ำซั่นพี่น้องคะเพื่อที่จะซัพพอร์ตแล้วก็พี่น้องคนใดที่ อ่อยากร่วมกันติดต่อนี้ลุยได้แล้วังข้างอุบวนอำนาจอำนาจแตงสินาคะแบบว่าล้านใดทีแบบว่าอยากบริจาคหนามหรือบริจาคอย่างินติดต่อทางไล่ทีหนาเส้นี้ลุยได้เพราะว่านี่ลุยลงไล่ไว้แล้วติดต่อมาเบื้องต้นตอนนี้มีเดชอุดมสองทีรกคาสีสะเกตดสองทีรกคาซูรินทสี่ถึงห้าทีนะคะสี่ถึงห้าทีนะคะเบื้องมาเขาสิเด็ไปไปได้ซ้ำใดเขาเขาอาจจะบ่ได้ไปเบิร์ตซู่มอง เพราะว่าของของที่จะไปริจาคบมพว่าหน่อยหลายซ้ำใดเพราะว่าเราซื้อไปจะเอารถหกล้อของแพวพาวไปจะซื้อไสรรถหกล้อไปแต่ว่าเข้าบมพว่าไปหอดจุดเลยเขาจะขาดเหลือซ้ำใดมึงสินาเข้ากระสีแต่ว่าซอยคือแพวเสร็จงานแล้วคือเสร็จงานเสร็จแล้วเคียร์ธุระอะไรเสร็จแล้วแพวจะตามไปเพราะว่าศูนย์ศูนย์ที่เพื่อนอพยพมากเนี่ยนาซียูเป็นเดือนเพราะฉะนั้นนาจะประมาณสิ้นเดือนถ้ากรสีตามนี่ลุยไปธนาถาม่นว่าจะยูจักมือค่ะ เพิ่นก็เลยบอกว่าเจ้าหน้าที่ยูหน่วยงานอันนี้เพิ่นเพิ่นบอกเข้ามาเนาะว่าเฮ้าบ่ลเนี่ยชาร์เรื่องเธอกับยุดเดีอยู่เป็นเดือนเพราะว่าถ้าสมมุติว่าสงครามอีกสองสามวันจบก็ไม่ได้เข้าพื้นที่เลยก็ต้องดูสถานการณ์อีกหนึ่งอาทิตย์แล้วก็จะเคลียร์พื้นที่อีกหนึ่งอาทิตย์อย่างน้อยก็สองสัปดาห์ที่ออกมาอยู่อปพยพสองสัปดาห์สามสัปดาห์หรือเดือนหนึ่งหรือแล้วแต่เหตุการณ์นั่งสินะพี่นการจังหวะนั่นแหละพี่น้องใช้อย่างรวมสมทุกกะท่าทาะที่พนรู้แด้เลยม ตทำงานแล้วก็จะมีระดมทุนผู้นี่ก็สิไปผู้นี่ก็สิทรงทรงทุนให้มีลุยไปสื่อโอเคนะคะทุกคนคขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ